สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ เอ่อ บ่าวเทพก็อัปเดตเนาะ พาอัปเดตสวน สวนผัก สวนผลไม้ต่างๆครับ อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ก็เบิ่งไก่ ไก่ที่บ่าวเทพ อ่า เลี้ยงไว้เนาะครับ เคย เคยเฮ็ดให้เบิ่ง การเพาะพันธุ์ การเฮ็ดกรงต่างๆเนาะ บ่าวเทพก็คลิปก่อนๆก็เคยลงไว้ นี่ ตอนนี้ก็ หลายโตแล้วครับ ก็ การสิเฮ็ดหยังให้ประสบความสำเร็จเนาะ เราก็ต้อง เอ่อ ลง ลงมือทำ ลอง ลองทำดูเนาะ มันจะประสบความสำเร็จบ่ก็ต้องลงมือเฮ็ดนั่นแหละครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจะไปพาไปเบิ่งพวก พืชผักต่างๆที่บ่าวเทพก็ปลูกไว้ เวลาว่างหรือ งานอดิเรกครับ เพลิดเพลินไป นี่ครับพี่น้อง เป็นพวก อ่า ใบกะเพรา ก็เอาเม็ดมันมา เพาะมาหว่านเนาะ เห็นบ่ ก็แตกงาม พอได้เป็น เอ่อ เครื่องปรุงครับ พวก ขั่ว พวกอ่อม ผัดกะเพราต่างๆเนี่ยครับ ใส่ใบกะเพราได้ นี่มะเขือครับพี่น้องเบิ่ง โอ้ ก็ ถือว่า หน่วยดกอยู่เนาะ มันก็ต้นใหญ่ไปเรื่อยแหละครับนี่ เออ มะเขือ เขือม่วงครับพี่น้อง เก็บกิน โอ้ เก็บกินไปหลาย ครั้งแล้วครับนี่ ปานนั้นก็ยังหน่วยเต็มอยู่ นี่ อันนี้พวกอ่าใบชะพูครับใบผักอีเลิศเนาะพี่น้อง ก็เอาไว้ใส่พวกแกงอ่อม ส่วนมากบ่าวเทพก็จะปลูกเอ่อหลายอย่างผสมผสานกันไปครับ เป็นเครื่องครัวที่มันกินได้ทั้งนั้นล่ะครับ เราก็ปลูกไว้เนาะ ว่างๆ เบิ่งพวกไอ้ หวานม่วง ขมิ้นขาวครับพี่น้อง โอ้ ขมิ้นขาวนี่ จะเอาใส่เป็นเครื่องเทศคือกันเวลาตำเครื่องแกง นี่หัวมันกำลัง กำลังลงหัวเลยครับ นี่ครับพี่น้อง <coughs> พวกนี้เป็น ผักแป้นครับ ผักแป้นเนี่ยเขาจะเอาไปเอ่อ ใส่พวกผัดหมี่หรือผัด เอ่อ เส้นนี่แหละครับผัดพวกเส้นหรือเอาไปกินกับลาบก็ได้ครับ เอาใบมันนี่แหละกินกับลาบโอ้งามเนาะพี่น้องเบิ่ง ผักชีฝรั่งครับ แตกงาม ก็เพาะปลูกไว้ครับ นี่อันนี้เป็น เบี้ยเบี้ยมะละกอครับเพาะไว้ ก็ เดี๋ยวจะแบ่งแบ่งกันไปปลูกครับพี่น้อง เป็นเอ่อ มะละกอไอ้พันธุ์ที่ว่าเขาเอามาตำส้มตำนะครับ พันธุ์เนื้อกรอบๆ แฟนคลับมาก็ได้แบ่งแบ่งพันธุ์ไปปลูกกันได้เนาะครับนี่ หลายต้นครับเพาะไว้ พวกมะละกอเนาะ ก็โอ้กำลังดกเลยครับพี่น้องบักฮุง เอาไว้ตำส้ม มีครบแล้วครับนี่ บักฮุงต้นบักฮุงบักนาว นี่พี่น้อง จะมาเบิ่งบักหมี่ครับโอ้ย เห็นบ่ จุ่มเดียวเลยครับนี่ โอ้ย ดกมากเลยครับ โอ้ เนี่ย ก็ปลูกไว้ครับปลูกไว้ได้สามสี่ปีล่ะนี่ สองหน่วยนี่กำลังโอ้ ใกล้ ใกล้แล้วเนาะครับพี่น้อง นี่ ใกล้ที่ได้ตัดแล้ว เอ่อตามันเริ่มห่างๆออกแล้วครับ ถือว่าที่ได้ได้กินบักหมี่สุกแล้วครับ เอาเฮ็ดขนมเนาะพี่น้องเบิ่ง สุดยอดบ่ครับ พี่เทิงๆพี่ก็มีครับ สามสี่หน่วย กำลัง กำลังออกหน่วยอีกก็มี โอ้ดกครับ ปลูกไว้เนาะ มีพื้นที่ มีพื้นที่ก็เอาซื้อพันธุ์ซื้อหยังมาปลูกไว้ นี่ครับ อันนี้เป็น เอ่อ มะพร้าวน้ำหอมครับ โอ้ย แต่ละทลาย แต่แต่ละทลายเบิ่งพี่น้อง หน่วยเต็มเลยครับมะพร้าวน้ำหอม มา ผู้ใดอยากมาเที่ยวมาชมเนาะ บ่าวเทพก็สิตัด ตัดให้กินเลยครับ หวานครับต้นนี้ ก็ปลูกไว้หลายต้นอยู่ครับ สี่ห้าต้น รอบๆ นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็หลายทลายแล้วครับ ต้นนี้ก็หวานหอมเหมือนกันน้ำมัน ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวเทพก็อัปเดตให้เบิ่ง พวกพืชผักหรือผลไม้ต่างๆครับ ที่ปลูกไว้ ที่ลงมือเฮ็ดว่ามันออกมาเป็นแบบใด ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่รับชมคือเก่าเนาะครับผม คลิปนี้ก็จะขอจบแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ